สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .2/5 ทุกคนนะคะพบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ 2 นะคะโดยคุณครูน้ำหวานนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนในวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะเป็นหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่ม1นะคะแล้วก็ดินสอนะคะแล้วก็ยางลบนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะได้เรียนอะไรนั้นนะคะเรามาดูกันเลยนะคะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะวันนี้นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะถ้าเด็กๆนะคะเรียนจบแล้วเด็กๆจะต้องสามารถเปรียบเทียบจำนวนได้ถูกต้องนะคะเปรียบเทียบจำนวนคืออะไรเด็กๆทราบไหมลูกก็คือเป็นการบอกได้ว่าจำนวนไหนมากกว่าหรือว่าจำนวนไหนน้อยกว่าหรือว่ามันเท่ากันนะคะเด็กๆคงจำได้นะคะเด็กๆนะคะดูในหนังสือเรียนนะคะที่หน้า 25 นะคะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนนะคะวงเล็บ1นะคะอาจจะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนที่ง่ายๆก่อนนะคะแสดงว่าในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนอาจจะมีอยู่เนื้อหาอยู่หลายส่วนนะคะส่วนนี้เป็นส่วนที่1นะคะเด็กๆมาดูสถานการณ์ปัญหานะคะ คนนี้นะคะบอกว่าใบบัวนับเงินในกระปุกออมสินได้257 บาทนะคะแต่ว่าแก้วตานะคะแก้วตากระปุกออมสินเป็นรูปหมูนะคะนับได้89 บาทนะคะคุณครูก็เลยมีคำถามนะคะว่าใครมีเงินในกระปุกออมสินมากกว่ากันเด็กๆว่าใครมีมากกว่าคะระหว่างใบบัวคนนี้ กับแก้วตาหรือว่าคนขวานี่นะคะเด็กๆว่าใคร มี ออมเงินได้มากกว่ากันนะคะยังไม่ต้องตอบตอนนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการนะคะเปรียบเทียบจำนวนนะคะว่าจำนวนไหนมากหรือจำนวนไหนน้อยกว่านะคะเด็กๆมาดูนะคะเราเอาข้อมูลตัวเลขนะคะ257นะคะของใบบัวกับแก้วตานะคะ207กับ89เนี่ย มาเขียนลงในช่องของหลักนะคะซึ่งเราได้เรียนไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะในเรื่องของค่าประจำหลักของแต่ละจำนวนนะคะเริ่มจากด้านขวาสุดคือหลักหน่วยถัดมาทางซ้ายเป็นหลักสิบและด้านซ้ายสุดคือหลักร้อยซึ่งตัวเลขตรงนี้นะคะ257นะคะหลักร้อยเป็นเลข2นะคะหลักสิบเป็นเลข5และหลักหน่วยเป็นเลข7นะคะส่วนตัวเลข89เป็นเลข2หลักนะคะหลักที่มากที่สุดคือหลัก10นะคะหลัก10เป็นเลข8นะคะหลักหน่วยเป็นเลข9นะคะดังนั้นขั้นตอนแรกที่เราจะเปรียบเทียบจำนวนเราจะดูหลักของมันก่อนนะคะสังเกตว่านะคะเลข 257 เป็นจำนวน 3 หลัก 2 ในหลักร้อยมีค่า 200 นะคะ แต่ว่า 89 เนี่ยเป็นจำนวนแค่ 2 หลักเองนะคะ ไม่มีเลขโดดในหลักร้อย หมายถึงว่าหลักร้อยเนี่ยเป็นเลข 0 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จำนวนไหนที่มีจำนวนหลักมากกว่าเห็นไหมหลักร้อยเนี่ยมี 3 หลักหลักมากกว่าจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า 257 เนี่ยมากกว่า 89 หรือเราจะเขียนเลข 89 ขึ้นก่อน เราอาจจะบอกได้ว่า 89 น้อยกว่า 257 ก็ได้อาจทบทวนเครื่องหมาย ถ้าเป็นเครื่องหมายอย่างนี้นะคะ คือเครื่องหมายนะคะ มากกว่านะคะ ส่วนเครื่องหมายอย่างนี้นะคะ คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ หรือถ้าใครนะคะ ไม่ได้จำว่าตรงไหนมากกว่าหรือน้อยกว่า คุณครูจะจำง่ายๆว่า ด้านนี้เป็นปากของมันนะคะในด้านนี้เป็นปากของมันนะคะ ด้านนี้เป็นตูดมันนะคะ เลขไหนมากเราจะอ้าปากไปทางนั้นเห็นไหมคะ เลขนี้มาก 257 มากเราอ้าปากตรงนี้ อันนี้ 257 ด้านนี้มากเราอ้าปากแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราจำเครื่องหมาย ด้านนี้นะคะ ปากมาทางซ้ายจะเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า ส่วนปากมาทางขวาจะเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ สรุปได้ว่าใบบัวมีเงินในกระปุกออมสินมากกว่าแก้วตานะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าจำนวน 3 หลักมีค่ามากกว่าจำนวน 2 หลัก เพราะอะไร เพราะ 3 หลักมีเลขเป็นหลักร้อย แต่ 2 หลักเป็นเลขแค่หลักสิบนะคะ หลักทางซ้ายมือเนี่ยจะมีค่ามากกว่าหลักทางขวามือเสมอนะคะ หมายถึงหลักร้อยมีค่ามากกว่าหลักสิบและหลักสิบจะมีค่ามากกว่าหลักหน่วยนะคะ ต่อไปเราลองมาเปรียบเทียบนะคะ ตัวเลขที่หนังสือเรียนที่หน้า 126 นะคะ เปรียบเทียบจำนวน 624 กับ 1,000 นักเรียนสังเกตนะคะ 624 เนี่ย ตัวเลขถึงแค่หลักร้อย หลักร้อยเป็นเลข 6 หลักสิบเป็นเลข 2 และหลักหน่วยเป็นเลข 4 ส่วน 1,000 นะคะ ตัวเลขที่มากที่สุดนะคะ หลักพันเป็นเลข 1 หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยเป็นเลข 0 ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้น 624 เป็นจำนวน 3 หลัก ไม่มีเลขโดดในหลักพัน แต่ 1,000 เป็นจำนวน 4 หลักนะคะ หลักพันมีค่า 1,000 นะคะ ดังนั้น 1,000 เนี่ยมีจำนวนหลักมากกว่านะคะ ก็จะได้ว่า 624 น้อยกว่า 1,000 หรืออาจจะเขียนได้อีกแบบหนึ่งว่า 1,000 มากกว่า 624 ก็ได้ เพราะฉะนั้นจำนวน 4 หลัก จะมีค่ามากกว่าจำนวน 3 หลักนะคะ ข้อสรุปก็เลยสรุปได้ว่า จำนวนที่มีหลักมากกว่า จะมากกว่าจำนวนที่มีหลักน้อยกว่านะคะ หลักการนะคะ เลขที่มีหลักมากจะมีค่ามากกว่าเลขที่มีหลักน้อยนะคะมาดูต่อนะคะในหนังสือเรียนหน้า26ให้เด็กๆลองเปรียบเทียบ90นะคะกับ319นะคะถ้าเด็กๆดูแบบนี้เด็กๆว่าเลขตัวไหนมีค่ามากกว่านะคะเลขไหนคะ เลขนี้ใช่ไหมคะเลขที่คุณครูวงกลม319จะมีค่ามากกว่าเพราะอะไรนะคะ เพราะ90เป็นจำนวน2หลักแต่ว่า319เป็นจำนวน3หลัก เลขไหนมีจำนวนหลักเยอะเลขนั้นมีค่ามากกว่า เราสามารถเขียนสรุปได้ว่า90น้อยกว่า319หรือ319มากกว่า90ก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูในหนังสือเรียนหน้า27นะคะให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่านะคะอันนี้เครื่องหมายมากกว่านะคะอันนี้เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ตัวข้อแรกนะคะ268กับ42เด็กๆว่าเติมเครื่องหมายอะไรคะ มากกว่านะคะเพราะว่า268เป็นตัวเลข3หลักส่วน42เป็นตัวเลข2หลักเลข3หลักต้องมากกว่าเลข2หลักอยู่แล้วใช่ไหมคะต่อไปข้อที่2นะคะ80กับ402เติมเครื่องหมายอะไรเอ่ย เติมเครื่องหมายน้อยกว่าเพราะอะไรคะเพราะ80เป็นเลข2หลักส่วน402เป็นเลข3หลักเลขที่มีหลักมากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะต่อไป82กับ102เติมเครื่องหมาย น้อยกว่าเพราะ82เป็นเลข2หลักนะคะส่วน102เป็นเลข3หลักนะคะจะมีค่ามากกว่านะคะต่อไปข้อที่4 705กับ50เติมเครื่องหมายอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเติมเครื่องหมายมากกว่าเพราะ705เป็นจำนวนที่มี3หลักแต่50มีแค่2หลักนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ38กับ671นะคะเติมเครื่องหมายอะไรเอ่ย น้อยกว่านะคะเพราะ38เป็นเลข2หลักแต่671เป็นเลข3หลักนะคะ ต่อไปข้อที่6 74กับ174เติมเครื่องหมาย น้อยกว่านะคะเพราะ74เป็นเลข2หลักส่วน174เป็นเลข3หลักเราจะดูหลักกันก่อนนะคะต่อไป ต่อด้วยข้อที่7นะคะข้อที่7นะคะเติมเครื่องหมายอะไรเอ่ย 863 กับ 59 นะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่านะคะ เพราะ 863 หลักมากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 8 34 กับ 406 นะคะ เติมเครื่องหมาย น้อยกว่านะคะน้อยกว่า เพราะ 406 หลักมากกว่านะคะ ต่อไปข้อ 9 1,000 กับ 525 เติมเครื่องหมายอะไรดีคะเด็กๆ มากกว่านะคะ เพราะว่า 1,000 เป็นเลข 4 หลัก แต่ว่า 525 เป็นเลข 3 หลักนะคะ ฉะนั้นเติมมากกว่า 1,000 มากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 10 632 กับ 18 นะคะ632 เป็นยังไง มากกว่า 18 นะคะ เพราะว่า 632 เป็นเลข 3 หลัก แต่ 18 เป็นเลข 2 หลักนะคะ ต่อไป 65 กับ 470 นะคะ 65 เป็นยังไงคะ น้อยกว่า 470 นะคะ เพราะ 470 เป็นเลข 3 หลักนะคะ ต่อไป 999 กับ 1,000 เติมเครื่องหมายอะไรคะ น้อยกว่านะคะ 399 เป็นเลข 3 หลัก แต่ว่า 1,000 เป็นเลข 4 หลักนะคะ เพราะฉะนั้น 999 ก็เลยน้อยกว่า 1,000 นะคะ ต่อไปเรามาดูแบบตรวจสอบความเข้าใจที่หน้า 28 นะคะ ให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่านะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเครื่องหมายนะคะ น้อยกว่านะคะข้อที่ 1 เติมเครื่องหมายอะไรเอ่ย 61 น้อยกว่า 703 นะคะ 703 เป็นเลข 3 หลัก 61 เป็นเลข 2 หลัก ก็เลยน้อยกว่าใช่ไหมคะต่อไปข้อที่ 2 418 กับ 19 เติมเครื่องหมาย มากกว่านะคะ มากกว่านะคะ มากกว่า ต่อไปข้อ 3 ข้อ 4 นะคะ เด็กๆนะคะ ลองเติมดูนะคะ ข้อ 3 ข้อ 4 เด็กๆลองเติมดูนะคะ ให้เวลาเด็กๆลองเติมดูนะคะ ข้อที่ 3 900 กับ 79 เติมเครื่องหมายอะไรเอ่ย มากกว่านะคะ เพราะว่า 900 เป็นเลข 3 หลัก 79 เป็นเลข 2 หลัก และข้อ 4 นะคะ 979 กับ 1,000 นะคะ เติมเครื่องหมาย น้อยกว่านะคะ เพราะ 979 3 หลักเนาะ 1,004 หลักนะคะจำนวนที่มีหลักมากจะมีค่ามากนะคะต่อด้วยข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 เติมเครื่องหมาย มากกว่านะคะ 146 มากกว่า 54 โดยใช้หลักการเดียวกัน เลขไหนมีหลักมาก เลขนั้นมีค่ามากนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 70 เป็นยังไง น้อยกว่า 700 70 มี 2 หลักนะคะ ส่วน 700 มี 3 หลักนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ 49 กับ 310 49 น้อยกว่า310นะคะ49มี2หลัก310มี3หลักนะคะต่อไป ข้อ8 999กับ99นะคะอะไรเลขมากน้อยกว่ามากกว่ากัน นี่นะคะ999มากกว่า99เพราะ999เป็นเลข3หลักส่วน99เป็นเลข2หลักนะคะ สรุปนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้การเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะสังเกต ในแบบฝึกที่ให้ทำเนี่ยสังเกตจำนวน2จำนวนเนี่ยหลักจะไม่เท่ากันนะคะ จำนวนหลักที่มากกว่าจะมีค่ามากกว่าจำนวนหลักที่น้อยกว่านะคะวันนี้เป็นการเปรียบเทียบจำนวนที่หลักไม่เท่ากันนะคะหลักไหนมีเยอะเลขไหนหลักเยอะเลขนั้นมากกว่า นะคะ ซึ่ง คุณครูก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนในวันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนที่หลักไม่เท่ากันนะคะในชั่วโมงต่อไปเราจะมาดูว่าถ้าหลักมันเท่ากันล่ะเราจะมีการวิธีการเปรียบเทียบอย่างไรนะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะดูเนื้อหานะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ